สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะโห Good morning ในช่วงเช้าๆคุณผู้ชมคือช่วงเช้าๆนี่ก็อากาศดีแนะนำว่าลองตื่นมาดูผู้ชมผู้ชมจะเห็นกับทางสว่างนะสำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดนะเพราะว่ามีคลิปอัปเดตใหม่เนี่ยทุกวันเลยนะผู้ชมนะเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นเช้าเที่ยงเย็นนั่นเองนะเรามาจวดกันที่สองสอง win นั่นเองนะสำหรับใครที่อยากร่วมสู่ตื่นเต้นเร้าใจที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะผู้ชมนะบอกเลยว่าไม่ได้บังคับก็ดวงใครดวงมันนั่นเองนะผู้ชมคือมันมีหลายค่ายมากแต่ส่วนมากผมจะได้ของสองสอง
Okay.
win เนี่ยจะเป็นของค่าย Quick Spin ซะเป็นส่วนใหญ่นะคุณผู้ชมเนาะคือมีอ่ามีโจ๊กเกอร์ พี จี เนี่ย บี พี จี นี่บูปรินเนี่ยบูปรินยังมีนะผู้ชมนะไวกิ้งเนี่ยโอเคส่วนนี้จะเป็นเกมมาเดี๋ยวตามดูข้างในเลยจ้าโอเคผมเริ่มไปเกม Dinosaur Rage นี่นะของค่าย Quick Spin นั่นเองอู้ สาวน้อยโอเคเรามีมาที่ สองพันนะคือเฮ้ยค่าย Quick Spin เขาอัปเดตมาใหม่นะไอช่องอันเนี้ยปกติมันจะไม่ใช่อย่างนี้นะมันจะเป็นขาวๆนะถ้าผู้ชมจำได้คือก็อย่างว่าเขาอัปเดตมาเยอะเหมือนกันโอเคเราจะเล่นตาละสามสิบแล้วกันครับ อ๋อขอแค่เรียนจากซ้ายไปขวาได้แน่นอนครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้อะไรอ่ะรายการจ่ายมันเป็นภาษาอังกฤษก็งงๆเหมือนกันนะโบนัสต้องมาสามตัวแหละอ่ะได้สิบฟรีเกมสิบห้าฟรีเกมยี่สิบห้าฟรีเกมตามลำดับเลยครับ โอเค แล้วเรามาลุ้นเลยดีกว่ามาไม่ต้องเสียเวลาเยอะครับไป ให้มันได้สักสองพันห้า สองพันหกเด้อวันนี้ ไดโนเสาร์ โอเคตอนนี้โอ้เหลือพันแปดแล้วครับตอนนี้ ไปไวไปไว เดิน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  โอ้โห ไปต่อไปต่ออู้ สี่สิบแปดนะ โอ้มันได้เรื่อยๆเลยนะน่ะ เปิบ โอ้โห ยากจัด โอ้โหแล้วดูดิ นิ่งโอ้ยโบนัสมาอันเดียวนะ โอ้พันห้าโอ้ยพันห้าแล้วว่ะ เอ้าคือยังไม่ได้อุ้ยยังไม่ได้เรียงอะไรเลยนะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นคือมันเป็นคอมโบมั้งถ้ามันตรงกับรายการจ่ายมันจะขยับช่องขึ้นหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ เดาเอา <laughs> คือตอนนี้มันยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะเอาคิดดูดิ โอ้ตอนนี้เราเหลืออยู่พันสองแล้วอ่ะ โอ้โบนัสยังไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะ มาอันเดียวอ่ะส่วนมากอ่ะฟองเดียวเลยอ่ะ ไดโนเสาร์ของเรา ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะฮะ เนี่ยดูแล้วดู อ๋อคือแต่ว่ารายการจ่ายมันดีคือแบบว่ามันเรียงจากซ้ายไปขวาหรือขวามาซ้ายก็ได้นะเนี่ยผมดูละ โอ้เหลือครึ่งทางแล้วครับตอนนี้ไปไวอีกแล้ว เฮ้ย เอออู้อ๋อคือถ้าเป็นคนนี้มันอยู่แถวไหนก็ได้นะขอแค่มาสามแถวนะ อ๋อโอ้ได้มาสามร้อยหกสิบเลยเหรอ สุดเบอร์ เอาแล้วครับขั้นสามแล้วครับ อือฮือ นิ่งเป็นกบ ดูดิคุณผู้ชมตอนนี้เราเหลืออยู่หนึ่งพันแล้วอ่ะคือโบนัสนี่ยังแบบว่ามันยังไม่ได้มาสองฟองให้เราเห็นเลยมาแค่ตัวเดียวตลอด เอ้ยโอ้ยนึกว่ามาแถวแรกแล้วจะมาเพิ่มนะ ไม่ใช่นะครับ โอ้โหเราไม่มาเลยครับเรานิ่งเลยนะครับ โอ้โห จบงานนี้ ไม่มีอะไรมาเลยไดโนเสาร์อะ เนียนบอนอนี่ โอ้ยเราเหลือหนึ่งพันแล้วนะเนี่ย ซีแมนนิ่งเกิน ดู คุณผู้ชมดูดิคือมันเอ้ยทำไมมันอัปเดตของค่ายควิกสปินอัปเดตมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย อัปเดตแล้วไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะดูดิคือมาก็มาน้อยอ่ะ ชวนหน่อยเว้ย ตึงตึง ตึงโอ้แล้วเก้าร้อยแล้วอ่ะ ซีเมนมิดคัก มิดซีรีนะเขาจะว่าคุณผู้ชมมิดซีรีเนี่ย มันบ่มีอะไรมาเลยอ่ะ โอ้โห โอ้ยก็จบสิครับบ่มีอะไรมาเลยอ่ะ โอ้ เหลือเก้าร้อย จักหน่อยจักหน่อย ดูดิ ไม่มีอะไรมาจริงๆนะเนี่ยผมว่าเนี่ย โอ้ ผมว่า ผมขออนุญาตขยับหน่อยนิดนึงนะ ขยับตอนนี้ไม่น่าสายมั้งเนี่ยเอาไปห้าสิบไปเลย ไม่รู้ต้องพูดเยี่ยงไร ดูดิ คือต้องยอมนะคือแบบไม่มีอะไรมาเลยอะยอมครับวันนี้ ยอมเลย โอ้หกร้อยกว่า ถ้ามันอัปเดตแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้โหลุ้นแล้วลุ้นอีกลุ้นแล้วลุ้นอีกสุดท้ายบอมาจอย น่ะดูดิคือโบนัสมันมาอันเดียวตลอดเลยอะ ไม่ไหวเด้ออย่างเงี้ย ดูดิ มิดจัด ขึ้นไปให้มันได้ถึงพันอย่างเดียวผู้ชมขออนุญาตเปลี่ยนเกมนะถ้ามันขึ้นไปถึงพันแต่ผมดูทรงมันน่าจะขึ้นไปไม่ถึงนะ โอ้ย โบนัสนี่คือเอาตรงคือยังไม่ได้ลุ้นเลยอ่ะนี่เราเล่นมาแปดนาทีแล้วเนี่ย ไม่กอด โอ้โห มาให้จักหน่อยหน่อยเพื่อน เฮ้ย นี่มันยุคไหนเนี่ยยุคไดโนเสาร์ปะเนี่ย ฮะ น้อยจริง โอ้ยนี่ก็ได้มานิดเดียวนี่ คือแปลมันถึงพันเพื่อนโอ้ยนี่แม้มีตั้งสี่ตัวไม่ได้เหรออย่างเงี้ย โอ้ ตายตรงนี้เรียบร้อยครับ เราน่าจะหมดนะกับเกมนี้ มาสิบครั้งสุดท้ายครับ โอ้ว่าจะโบนัสมาสองนะเนี่ย ขาดอีกตัวนึงอ่ะ โอ้ยไดโนเสาร์เราเอาไปไปมาได้เรื่อยๆว่ะมาหนึ่งพันเลิกหนึ่งพันเลิกผมบอกเลย ถึงหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันครับ ผมชักจะหมดความอดทนละ มาแปดสิบมาผมขอกดเองเลยมานี่ เริ่มจะมีน้ำโหแล้ว โอ้ นิ่งจริงจัง อีกสามครั้งนะครับเออนี่เอาไม่เอาไม่ได้เหรอ เอองงกับรายการจ่ายเกมนี้ว่ะ ครั้งสุดท้ายครับปื๊บ ขอตัวลาครับบอกได้คำเดียวขอตัวลาครับไดโนเสาร์ครับอย่าเล่นนะฮะเกมนี้ไม่เฟี้ยวเลยว่ะเฮ้ยผมก็งงว่ะ Quick Spin ทำไมแบบว่ามันอัปเดตใหม่แล้วมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย